สวัสดีครับ ผมบุญแต่งรสธรรมชาตินะฮะ คลิปนี้นะฮะผมจะพูดถึงการสร้างนะครับ เป็นสร้างบ้านและร้านนะฮะด้วยงบราคา แปดแสนบาทนะครับ มันจะเกินงบไหมนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราตั้งงบไว้เลขกลมๆไว้อยู่ที่ แปดแสนบาทนะฮะในการสร้างนะครับ ซึ่งการสร้างบ้านครั้งนี้ ผมก็ได้คุยกับคุณพ่อนะครับ ในการออกแบบนะครับ ว่าอยากได้ บ้านที่ลักษณะไม่ต้องโมเดิร์นมากให้เข้ากับพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่อยู่พื้นที่ของร้านนี่เองนะครับ ให้เข้ากับพื้นที่ของร้านนะฮะว่า มันจะต้องเป็นแบบว่าดูทรงไทยๆหน่อยนึงนะครับ แต่ด้วยงบประมาณจำกัดเนี่ยเราไม่สามารถใช้ไม้ได้นะครับ ก็ต้องเป็นบ้านโครงสร้างเหล็กแล้วก็โครงสร้างคอนกรีตนะครับในการทำนะครับ ซึ่งในการเขียนแบบออกมาเนี่ยในการสร้างเนี่ยเราก็เขียนตั้งแต่การวางแปลนเลยนะครับว่าชั้นล่างเป็นยังไงนะครับ ชั้นล่างเป็นยังไง ชั้นล่างก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนโล่งๆ แล้วก็ส่วนที่มีผนัง นะครับ ชั้นล่าง นะครับ ชั้นล่างเนี่ยเราก็วางแผนไว้ว่าจะไปสำหรับเป็นมุมกิจกรรม สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ หรือเอายกเคาน์เตอร์กาแฟมาตั้งอยู่ในนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับเป็นมุม สำหรับลูกค้าที่มาเที่ยวที่ร้านรสธรรมชาติสามารถเข้ามาใช้งานได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี มุมที่สำหรับมองดู วิวมี มีบ่อน้ำจริงๆร้านเรามีบ่อน้ำก็สามารถนั่งชมวิวบ่อน้ำได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองแปลนนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำที่อยู่ในตัวอาคารนะครับ อ่าต่อมาก็จะมีชั้นบน นะครับ ชั้นบนเดินขึ้นบันไดชั้นบนก็เป็นห้องโล่งๆเหมือนเดิมนะครับ แค่ห้องเดียวนะครับ ซึ่ง เราก็สำหรับทำเป็นที่พักอาศัย ซึ่งอนาคตจะกั้นห้องยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ครั้งนี้คือทำชั้นบนห้องใหญ่ๆห้องเดียวไปเลยนะฮะ จากชั้นล่างชั้นบนซึ่งมีสองชั้นแล้วนะครับ เราก็มาวางแผนในการทำโครงสร้างนะครับ ครั้งนี้การทำโครงสร้างเนี่ยผมไม่ได้ตอกเสาเข็มนะครับ เพราะว่าเพราะว่าพื้นดินที่นี่มันไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ดินที่นี่มันไม่จำเป็นต้องตอกเสาเข็มนะฮะ เลยเป็นการวาง footing นะครับวางฐานราก ลงไปในดินนะครับ วางฐานรากลงในดินเนี่ยผมวางอยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ลงไปในดินไปขุดลงไปเมตรเมตรหนึ่งนะครับ เสาก็มีทั้งหมดประมาณสิบเจ็ดต้นก็ขุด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 ไปในนั้นนะฮะ แล้วก็วางแผนที่เรียบร้อยแล้ว นอกนั้น เราก็ค่อยๆดูในการออกแบบไปเรื่อยๆนะครับ ในการทำไปเรื่อยๆ ซึ่งในการเขียนแบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปคุยกับผู้รับเหมานะครับ ไปคุยผู้รับเหมาแล้วเราก็เลือกกับผู้รับเหมาดูโปรไฟล์เขาดูว่าเขามีผลงานอะไรบ้างในการทำนะครับ แล้วก็ดู ที่ว่า ดูน่าเชื่อถือครับดูน่าเชื่อถือว่าดูของจริงที่เขาไปทำมาว่าเขาทำมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ดูหลักแหล่งของเขาว่าพี่เขาก็ดูเป็นคนดีคนอก คนดีคนนึงเลยแล้วก็เออไว้ใจแล้วก็เลยติดต่อนะครับเป็นร้านบ้านไม้คาเฟ่นะครับในการ มารับเหมาก่อสร้างให้เรานะครับ แล้วก็คุยตกลงสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่ห้าเนี่ยวันที่ห้า เราก็ มาเริ่มนะครับเริ่มก็คือมีแคมป์คนงานมาตั้งนะครับเขาก็เริ่มมาสร้างแคมป์คนงาน นะฮะว่ามาสร้างแคมป์คนงานเสร็จแล้วเขาก็มาเริ่ม วางแปลนพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เราคุยในแบบกันเรียบร้อยแล้วว่าแปลวางแปลนพื้นที่นะครับว่าวางแผนคุยงานกันว่าจะทำอะไรก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเราก็มาคุยกันแล้วก็ แคมป์คนงานก็ตั้งในวันที่ห้านะฮะ เมื่อตั้งในวันที่ห้าเสร็จวันที่หกเนี่ยเขาก็จะเริ่มขุดทยอยหลุมต่างๆนะครับเพื่อใส่ของใส่เสาเออเพื่อใส่เสาเทลีนต่างๆนะเขาก็ทยอยขุดนะครับเสาละเมตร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 ขุดนะครับ เมื่อขุดเสร็จนะครับในวันที่เจ็ดเนี่ย เราก็จะเริ่ม ขุดหลุมเสาเอกเสาโทนะครับอันนี้ก็คือตามฤกษ์ผมได้ไปดูดวงนะครับไม่ใช่ผมสินี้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 ได้ไปดูดวงที่ หลวงพ่อวัดบ้านสิงห์นะครับก็ไปดูฤกษ์มาว่าจะทำวันไหนยังไงยังไงเงี้ยตามฤกษ์นะครับก็จะมีขุดหลุมเสาเอก ในวันที่เจ็ดนะครับก็มาขุดหลุมเสาเอกในวันที่เจ็ดนะครับก็ขุดหลุมเสร็จแล้วก็จะมี ช่างเขาก็จะมาขุดหลุมต่อนะครับต่อมานะครับในวันที่แปดเนี่ยเราก็จะมีการวางเสาเอกนะฮะวางเสาเอกก็มีจัด เล็กๆนะครับเชิญหลวงพ่อวัดธรรมนบมาในการวางเสาเอกเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเอาอะไรเงี้ยนะครับตามฤกษ์นะครับให้เป็นสิริมงคลกับร้านนะครับแล้วก็มาวางนะฮะแล้วก็ วางเสาเอกเสร็จช่างเขาก็มาทำของเขาต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ในวันที่เก้าแล้วก็รถปูนก็มาเทนะครับเท footing นะครับแล้วก็ ค่อยๆขึ้นเสานะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบ step by step มานะครับในการทำนะครับเริ่มจากไม่มีอะไรเนี่ยเราก็ค่อยทำเนี่ยแล้วผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยในรสธรรมชาติเนี่ยค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับในยุคที่เป็นลักษณะ เรียกว่าโควิดนะฮะช่วงนี้ที่คนทุกคนไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับผมก็พัฒนาร้านและ ร้านไปเรื่อยๆนะครับในการทำนะฮะให้เพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับว่า อี พี สองเนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมีข้อสงสัยไงนะครับหรือว่าอยากจะคุยอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ซึ่งสามารถเข้ามาคุยกันได้ตลอดนะครับแล้วก็ฝาก subscribe ช่องรสธรรมชาติด้วยนะครับและกดติดตามหรือกดถูกใจเพจรสธรรมชาติไว้ด้วยนะครับไว้สำหรับว่าเรามาแบ่งปันความรู้กันในช่วงนี้หรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรต่างๆอ่ะสามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับหรือเข้ามาเที่ยวที่ร้านรสธรรมชาติก็ได้นะครับ ซึ่งร้านรสธรรมชาติก็จะมีเลี้ยงกระต่ายมีกาแฟให้ทานมีอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ค่อยมีคนหรอกครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารสธรรมชาติจะคนเยอะนะครับ ช่วงนี้คนไม่เยอะนะครับ สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ